โอเคอ่ะเวทคาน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  ปั้งตายนะแล้วหนูก็หงายท้องด้วยหนูฟังที่ครูเข้าใจใช่ไหมคะโอเคพร้อม จะยิงแล้วนะ อย่าลืมนะเวทต้องปั้งแล้วตายแล้วหงายท้องด้วยนะโอเคพร้อม จะยิงแล้วนะ ปั้งตายหงายท้องด้วยค่ะหงายท้องหงายท้องค้างหงายท้องค้างเก่งมาก หนูกระโปรงหนูเปิดหมดแล้วจ้ะ กระโปรงสั้นเห็นก้นค่ะครูนั่นไงเห็นไหมมีคนฟ้องแล้วเห็นไหมวันนี้เป็นวิชาสอนเห่า เตรียมตัวนะวันนี้เห่านะ จอมเวทเห่า เห่าเห่าทำไงเห่า จอมเอ้ยเก่งมาก เด็กหญิงจอมเวทเห่า เก่งมาก ฉันสำเร็จแล้วอีกทีหนึ่งจอมเวท จอมเวทเห่า เห่า เก่งมาก เก่งมากเอาเกรด4ไปเลยโอเคผ่านนะคะวิชาเห่าเธอได้เกรด4ไปเลยไม่ต้องซ่อมเพราะว่าเธอซ่อมทั้งวิทย์คณิตภาษาไทยแล้วก็สปชแล้วนะคะใช่ค่ะน้องไม่ใส่กางเกงในนะคะน้องจะน้องขี้แตก เด็กอนุบาลที่ขี้แตกนะคะเขาจะไม่ใส่ถุงเท้าและกางเกงใน สังเกตง่ายๆนะคะที่ฉันเคยเห็นมาก่อนค่ะ เด็กหญิงจอมเวทอย่าเถียงครูค่ะนั่งนะคะนั่งนะคะ นั่งนะคะเรานั่งคอยนะคะครูบอกให้นิ่งนะคะ ครูบอกไม่เถียงครูนะคะ ครูบอกให้เราเนี่ยครูไม่ให้เข้ามาใกล้ไงคะครูมองไม่เห็นครูสายตายาวถอย นักเรียนครูรุ้งเขาให้หมีอุ้มใจฟังคุณครูให้ดีนะคะนักเรียนกราบดีมากเห็นไหมตอนนี้ครูรุ้งก็ให้หัวใจมาอีกแล้วอ่ะนักเรียนกราบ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 